ครับผมไม่
เขาอยู่ในที่เคหะบางบอนอะไรครับ
เฮ้ย มีลูกชายอยู่คนนึงครับพี่เขาชื่อเอก อายุ สามสิบสอง ปีละเขาเอาเขาเอ่อส่งเรื่องมาให้ให้เต้ยเนี่ยนะ ช่วยตามหาคุณแม่ให้เขาหน่อย แม่เขาอะชื่อบุหลันบุตรอัมคา แล้วทีเนี้ยเอ่อผมไปเช็คมา เต้ยก็เลยมาที่นิติที่เคหะบางบอนนะครับผมเขาก็ให้เบอร์ของพี่ชัยณรงค์มา
อ๋อ
ครับผมไม่
เขาอยู่ในที่เคหะบางบอนอะไรครับ
เฮ้ย เอ่อพี่พี่รู้จักพี่บุหลันบุตรอัมคาใช่ปะ
ใช่เป็นเป็นเป็นหลานของแม่
เป็นหลานของแม่ แม่พี่
ครับ
อ๋อพี่พี่เคยรู้ไหมเขามีลูกชายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีเขามีคนหนึ่งนะแต่คนหนึ่งไม่แน่ใจ
อืมเขาเคยเล่าให้พี่ฟังไหม
แต่เขาว่ามีนะ
หรอ
คนหนึ่งนะแต่ว่าอยู่ทางเหนือนะ
อืมแล้วเขาอยู่ตรงไหนของเคหะ ครับพี่
อยู่ที่เคหะ เคหะอะไรนะไอ้เคหะบางบอนตึกห้าหรืออะไรตึกสี่ตึกห้า
พี่มีเบอร์เขาไหมครับผม
เออเขาไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อเหรอ
เขาจะแบบว่าอาการไม่ค่อยนี่นะแต่ก็รู้เรื่องคือพอจะรู้เรื่อง
อืมแล้วเขาทำงานอะไรอะครับผม
ตอนนี้เขาไม่ได้ทำ
อ๋อไม่ได้ทำเลยใช่ไหมอยู่ตึกห้าใช่ไหมครับพี่
อีกคนนึงเขาก็ support เนาะ ช่วยดูแลอยู่
อ๋อ มีใครอยู่ที่นี่ไหมอะครับพี่ที่จะพาไปเจอเขาได้อะ
เหรอเดี๋ยวผมผมจำตึกไม่ได้พี่พี่พี่พอจะนึกภาพเคหะทางเข้าออกเข้าเข้าได้ไหม
ตอนนี้ผมอยู่ในเคหะเลยอะครับพี่
เอ่อตรงถ้าทางจากทางเข้าตรงเข้าไปสุดเลยนะมันจะมีตึกที่จะทางขึ้น
อ๋อนั่นแหละตึกตึกที่เราไปมาเมื่อกี้นั่นแหละ
พี่พอจะมีเบอร์ญาติญาติหรือเบอร์ลูกเขาไหม
อ๋อมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูเบอร์ให้นะ
ได้ครับพี่รบกวนพี่โทรกลับมาบอกผมหน่อยนะ โอเคครับ ยืนยันว่า เจอแล้วนะครับพี่ชัยณรงค์ก็บอกว่า เหมือนบุหลันบุตรอัมคาเนี่ยจะเคยมีลูกอยู่ทางภาคเหนือด้วยอย่างเงี้ยฮะ ก็คิดว่า มีแนวโน้มเป็นไปได้อะนะครับก็รอคำตอบจากลูกชายเขาอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าเขาจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่านะครับภาวนาให้คุยรู้เรื่องเนาะแล้วก็จำลูกชายได้นะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้ ลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า